บึ้นๆบ้านๆบ่มักแต่งคอจังซั่นนะแต่ว่ารถเดิมๆแต่ว่า
นี่เด้อ ได้60,000นี่ขายออกไปเลยเบิดชุดไปเลย
ยังละหอยมิด
ครับเบิดชุดวัวงาม
ของไผ
ของผมนี่ครับ
นี่บ่ห้อยฝนกำลังสิมา
ผมให้
ต่อรอง
140,000เพิ่นบ่ให้แม่หัวหน้า
เพิ่นอยากได้เท่าใด
เพิ่นจะเอา160,000
ขาดกันอยู่20,000ครับ
ค่ากันอยู่20,000
ครับ
ค่ากันหลายอยู่นะครับ20,000ผมมักแม่หัวหน้า
เข้าตาห้อยทมวัวงาม เข้าตาห้อยทมเข้าตาห้อยฝน
มาสดมาสด
150พี่น้อง
นี่
เป็นตะเลี้ยงอยู่เด้
เพิ่นซื้อขายกันแล้วครับ กากบาทไว้นี่โอ้ยของห้อยเม็ดบ่ติมันไปเอามาได้ทางใดล่ะ มันไปยกคอกมาบ่
เพิ่นยกของมาเพิ่นซื้อมาจากกัน4ตัวแต่ผมสิแยกเอา3ตัวพูดตัวนึงทั้งหมดเพิ่นข้อเดียวกัน
มามิดออกโทรทัศน์มาหาบ่ได้กันฮะออกอยู่บ่
ครับ
ออกเลยครับออกเลยออกเลยออกค่อยรถก็ได้เลยนะ
ยกสามบ่ยกสามอย่างเดียวบ่แยกไอ้ทั้งนั้นเป็นแม่ลูกบ่
เป็นแม่ลูกครับ
ทั้งนั้นเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่อ๋อทรงลูกก็ได้ตัวนี้พี่น้อง แม่สูงอยู่ประมาณ140บวกครับ ลูกตัวแม่แต่บ่ฮู้ว่าเป็นลูกอีหยังพี่น้องตัวนี้ ลูกหยังละมินนี่สมหยังมา
ครับ KF68 ตัวลูก
ลูกกาเลส
ครับ
หกกาเลส K68ครับพี่น้องแม่เป็นจังไดตอนนี้ท้องว่างบ่
ท้องว่างแล้วครับ
ท้องว่างเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นจังได
อันนี้เป็นแย่ครับลูกแม่แย่
สถานะเพิ่น
ท้องว่างเหมือนกันครับ
แม่นางเนาะ
ครับแม่นางครับ
โอ้พี่น้องเอ้ยห้อยฝนมาเฝ้าวันนี้แหละมื้อนี้
ค่ากันอยู่ 20,000
รุ่นนี้ ครับค่ายบักใหญ่เครื่องดำเอ้ยพี่น้องเอ้ยสูงเท่าใดห้อยฝน
145
145เนาะบวกลบครับ เครื่องดำ
กายแน่นอนละ
ครับ
กาย145นี่กาย
เปิดอยู่เท่าใดก็ให้มิดเปิด
ไป175,000ครับ
175,000เนาะกะจังมาต่อเอา
ครับต่อรองนะครับ
เอาเบอร์โทรครับผม
084ครับ
084
9800
9800
296
296ห้อยมิดทั้งเจริญศิลป์ครับผม ยกอย่างเดียวบ่แยก
แยกก็ได้ครับ
โอ้ยถ้าอยากแยกถ้า
ก็โทรสอบถาม
ครับ
แยกได้เบิด
ครับมาคุยกันเบิ่งเนาะ
ครับ
อ่ะฝากพี่น้องไว้ครับผมห้อยทมไปทางไหนล่ะห้อยทมเปิดอาลาดแล้วบ่ สอบถามข้อมูลจากห้อยมิตรครับ เจ้าของเก่าเพิ่นขายยกคอกออก เจ้าของเก่าเงินบ่อึดครับ คนมีเงินซื้องัวมาเลี้ยง 1 2 3 4ตัวที่4อยู่ในรถครับ อยู่ทั้งรถ งัวงามใส่เมามันบ่เอาลงรถครับตัวนั้น เจ้าของเก่าซื้อมาตอนงัวราคาวิ่งๆอยู่500,000ว่าซั่นห้อยมิตรว่า ตอนนี้ขายถิ่มครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมามันเบื่อครับ คนมีเงินเลี้ยงงัว เบื่อละขายถิ่มครับ ห้อยมิตรก็เลยเอามา แบ่งมาปั่นให้พี่ให้น้องไปเลี้ยงต่อครับนี่ ถือลงหลายครับพี่น้อง
แม่นั่งทายลงไปได้นี่พ่อนะ
ฮะ ตัวนี้ก็แม่นบ่ ครับเขาก็เอาลงรถบ่
แม่น มันเป็นครับ
โอ้ตัวนี้ก็ สุดยอดครับพี่น้อง บอนทับมันสมเนาะ
ยังครับ
แม่นาง
ปีกว่านี่ครับ
สูงเท่าไหร่ล่ะได้วัดบ่ตัวนี้
140นี่ครับ
145บวกลบครับพี่น้องน่าจะได้ครับ เครื่องดำ โอ้ยงัวงามตัวนี้ ไอ้ แข้งขาบักใหญ่ครับมันงัวผู้ เปิดเขาน้ำมูบ่หรือเปิดแยกตัวนี้
แยกก็ได้ครับ
เฉพาะตัวนี้เท่าไหร่
ห้องไป60,000ครับ
60,000เนาะ
ครับ
แม่พันแม่บอกครับอ่ะอีกจักบาทแน่เบอร์โทรล่ะ
084ครับ
084
9800
9800
296
296ถ้า ยกนี่เท่าไหร่ สี่ตัวนี่
ยกนี่ก็สิประมาณ25ครับ
25เนาะเป็นราคาห้อง
ครับ ครับ
มาต่อเอา
ต่อรองได้ครับ
ถือลงหลายครับพี่น้องขายก เอาขอบคุณหลายๆครับห้อยมิตรอ่ะฝากงองามห้อยมิตรครับพี่น้อง
อย่ามาหายืมหลักนี้โลด
เนี่ยมันหยังคือวางเสือกแล้ว ฮะ
ดึงต้นไม้ ดึงต้นไม้ห้วย
จะดึงทั้งคนทั้งงัวมา งัวน้องเค้กบ่
ห้อง19เอาเลยผมให้13
ฮะ
ผมให้13
ห้อง19ให้13ห้วยคือไกลกันหลายแท้ <laughs> โอ้สมพอเขาดึงมาเด้อ <laughs> งัวผู้บ่าวบ่ หลายปานใดแล้วบักละ
19ครับ
19
19,500ครับ
19,500
ครับ
ต่อได้บ่
ต่อรองได้ครับ
ได้นิด
ต่อได้หลายบ่
นิดหน่อยครับ
<laughs> นิดหน่อย แม่นางน้อยครับพี่น้อง ห้อยผู้บ่าวเพิ่นได้ผู้สาวมา แม่นางน้อย สูงอยู่ประมาณ125ครับ
เบอร์แรกเบอร์แรก
19,500ต่อได้จังหน่อยอ่ะมีเบอร์โทรบอกล่ะ
เอากับเอ้ยเลยครับ
นะ
เอากับ ซื้อที่12,000
เอ้ยไหน
โอเคครับ
เค้ก
ซื้อ12,000
อ่ะฝากเบอร์โทรไว้นั่นล่ะ
095 ค่ะ
095
878 5981 ค่ะ
878 5981ครับน้องเค้กเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม อ่ะฝากพี่น้องครับ
แลกงัวนี่
แม่นางน้อย ห้อยพง
แลกกันแล้วแลกกันแล้ว
เดี๋ยว
เอามาพี่หัวบัดนี้แลกกันเลย
แลกแต่เจ้าแล้วเพิ่นบ่แลกน้ำเจ้า เอาของแปลกมาอีกแล้ว เอา ฝากพี่น้องครับผม โอ้คักเนี่ย ห้อยพงนี่หาแต่แนวมาป่วนหมู่
มื้อนี้
ได้แต่
ครับ
เกษตรกรมาฝากพี่น้อง
แย่มาเอาซอยน้องเด้อผู้เด้อ โอ้ยแต่คำว่าจ้านี่แหละถึงบ่มาจักเทื่อ
ใส่ นี่บ่
ครับ
บังเฮ็บนี่บ่
เพิ่นเป็นลำปีเพิ่นนี่เจ้าแล้ว
โอ้ห้อยลำปี
ครับ
ผูน้อยครับสูงก็สิประมาณเมตร
แม่เด้
ตัวแม่บ่นี่
ครับ
นางน้อย
ครับ
สูงก็สิประมาณเมตร10นี่แหละพี่น้องนี่ หัวไทยครับพี่น้องนางน้อย
ครับ
เปิดเท่าใดล่ะทง
เปิดได้6,500
6,500มองเอาบ่หรือต่อได้อยู่
ต่อได้อีกครับ
ต่อได้อยู่
ครับ
โอ้ผู้ใด งบบ่หลายครับพี่น้องอยากได้งัวไปเลี้ยงก็ได้ว่าซั่น
มีอีกเด้โปรโมชั่นเบิ่งของหอยด้วยพี่ครับนี่
นี่ 6,500เอาไปฉีดยาจักหน่อยให้ขนปงงามๆขึ้นมานี่เป็นตะเบิงก็ได้6,500 ครับพี่น้อง
ครับ มีอีกมีอีก
ตัวแม่บ่นี่ก็ได้
ครับ
ตัวนี้สูงขึ้นมาครับ
ใหญ่เพิ่น ใหญ่เพิ่น
สิประมาณเมตร15ตัวนี้
ครับ
เปิดเท่าไรล่ะตัวใหญ่ขึ้นมา
8,000ครับ
8,000เนาะ
ครับ
เจ้าของเก่า
เจ้าของเก่าเพิ่นยากลูกน้อยบ่
ครับ ดูแลบ่ดีครับ ก็เลยตกน้ำเลี้ยงหลายครับ
มีอีก
แต่ว่าราคานี่เป็นตะเลี้ยงให้พี่น้อง 8,500เนาะ เอาละกัน ตัวนี้สูงก็สิประมาณ120อยู่พี่น้อง
อันนี้หมื่น
หมื่นเนาะตัวนี้เนาะ เครื่องอมครับ สาม ตัวนี่บ่ฮอด30,000ครับพี่น้อง
โอ้ยังอีกหลายแล้วก็มีสุดเถอะเข้า
เอาละกะ
เท่าไหร่งัวตัวนั้น
สายขุน ผูนี่สิสูงอยู่ประมาณ120กว่าเกือบ125อยู่พี่น้อง
ครับ
สองตัวบ่
สองตัวนี้เปิดไว้13,500
ตัวละ13,500
ครับ
เอ้างัวผูครับพี่น้องโครงสร้างดีครับสีดีตรงนี้เอาเข้าขุนรายการครับ สูง120กว่าสิ อ่ะ ตัวละ13,500เนาะ
ครับคู่นี้บัดนี้จัดใส่กันดีคือกัน
แล้วก็แพ็คคู
ใหญ่หนึ่งใหญ่หนึ่งหน่อยหนึ่ง แต่สูสี
ตัวแดงนี่สูง420 อ่ะตัว
ครับ
ขาว เล่น้อยนี่ สิประมาณ115ครับ
ครับ
แพ็คเท่าไหร่แพ็คคู่
เอา20,000ครับผู้นี่
20,000เนาะ
ครับ ต่อรองได้สู่คมสู่โต
ถูกสุดทุกตัว
ครับ
อ่ะเบอร์โทรละ
092
092
860
860
9601ครับ
9601หอยธงชัย
ครับผม
อ่ะฝากราคาเกษตรกรไว้นะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมอ่ะฝากหอยธงชัยครับพี่น้อง สวัสดีครับหอยพาย
ครับสวัสดีครับ
ครับผมได้หยังมาฝากพี่น้องครับ
ครับแม่นเมดนี่คือสิฮอดพุ่น
ไอ้แม่ลูกป่ะครับนี่
แม่ลูกครับแม่สูง133
ลูก ตัวผู้
ตัวผู้ครับ
ครับ
ตัวที่สอง
ลูกที่สอง
ครับ
ลูกตัวผู้แม่สูง133
ครับเพิ่นทับแล้วเด้อครับได้เดือนกว่า
คือสิแม่นทับโต
ทับตัวครับ
ทับโตประมาณเดือนกว่าเอ้าพี่น้องก็ไปรุ่นเอานะครับเนาะ
ครับสามรอบได้เดือนกว่าเนาะครับเนาะ
ครับ สูงดีครับสูง130กว่า
ครับไม่ตะขาดน้ำเลี้ยงจังหน่อยลูกเพิ่นกินนมเบิดเลยนะ
ลูกตัวผู้ เจ้าของเก่าดูแลบ่ค่อยดีครับ เปิดเท่าไหร่ครับคมลูกตัวผู้
เปิด 27,000
27เนาะ
ต่อได้คุยได้
27,000ต่อได้คุยได้ครับพี่น้องนี่เอา
ปล่อยลูกสองตัวก็เพิ่งเข้าสนามมือแรก
ครับผู้น้อยนี่รออยู่พี่น้อง27,500ครับ ประกันตำนี้ให้เนาะครับเนาะ
ครับผม
แข้งขาดี
ครับผม
อ่ะราคา
อีนางสองอีนางนี่บัดนี้
<coughs> บ่เป็นแม่ลูกเนาะครับเนาะ
บ่ มาน้ำกันครับ แม่ละ15,500ครับ
อ่ะหูครับ
ครับผู้ครับอันนี้ออกซอดมูล่าจังหน่อยเด้อ
ควาย ติดมูล่าเนาะครับเนาะอ่ะขนดำๆขนหลายๆนี่แหละพี่น้องสายมูล่า สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้สูง126ครับ
126
ครับ
บอลทับมันสมเนาะแม่นี่
ยังครับมันขึ้นสองเทื่อแล้วเพิ่นบ่ได้สมครับ
ครับ
15,500ครับ
15,500เอาถือปัญญังครับพี่น้อง ต่อได้อีกอยู่เนาะครับเนาะ
ครับคุยกันได้ครับไกลๆระยะทางตัวนี้ครับมันนี่
คุยกันได้อยู่จักหน่อย อ่ะแม่น้อยแม่น้อยลงมาสูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่นี่สูง126
126
ครับ
อ่ะเบื้องด้านข้างด้านท้ายโอ้เลิกครับเลิกดีตัวนี้
15,500คือกันครับ
ครับท้ายดี15,500
ครับผม
ทั้งนี้แม่นบ่ครับ
แม่นครับ แม่นี่ก็เพิ่งเข้าสนามมือแรกครับ
ตัวนี้เป็นยังไงครับทับสมไปแม่นี่
ได้ลูกตัวหนึ่งแล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นทับมาคือกันแต่ว่ากะตีท้องว่างไปแล้วครับ
แยกลูกเพิ่นออกไปแล้วเนาะ
ครับ เพิ่นว่าทับ
ถ้ามีตัวต่อไปคือตัวที่สอง
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ ตีให้ท้องว่าง
ครับผม
สูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
สูง127
127เอาเกือบ130แล้วพี่น้อง หางยาวครับ
วัดมาแล้วเรียบร้อย
ครับหางยาวว่ามันหางงัวตัวนี้ เท่าไหร่ครับแม่ ตัวนี้
19 ครับ
ฮะ
19ครับผม
19นี่เรียบดีแข้งขาดีพี่น้องเล็บสวย
มีตำนี้จังเม็ดครับ
19เนาะ
ครับ
เอาละกะ
แม่ลูก
โคมลูก ตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้
ลูกก้าวเจริญนะครับตัวนี้
โอ้ลูก
สมหลอดครับ
ลูกหลอดลูก
ครับงามขนาดครับหน้าตาล่อเลยครับ
พ่อพันธุ์ดัง ลูกก้าวเจริญอายุได้หลายมาไหนแล้วครับลูก
ลูก
ผู้ตัวนี้
ประมาณ7 เดือนกว่าครับ
ประมาณ7 เดือนกว่าแม่เป็นยังไงครับตอนนี้
แม่เพิ่นก็ว่าสมแต่ก็ว่าไล่ท้องว่างไปลูกครับ
ครับเอาบริหารได้ตรวจได้เช็คเนาะก็คุยกันท้องว่างสักก่อนให้พี่ให้น้อง
ได้ลูก3 ตัว
ที่สามบ่ครับตัวนี้
แม่น
ถ้ามีต่อไปเป็นตัวที่สี่สูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
สูง128
128
ครับ128
เอกสารเพิ่นยังบ่ครับตัว
ครับ
ลูกเก้าเจริญ
ครับเป็นเหีย
เอกสารบ่ยังเนาะ
23ครับแม่ลูก
23โคมลูกตัวผู้
ครับ 23,000
ก็ต่อได้คือกัน เบิดแล้วบ่ครับ
ยังงัวครับ
งัวก็มีครับบัดนี้
แม่ลูกอันนี้บามันแดง
เบิ่งงัวผู้ใดหางัวเลี้ยง
แม่ลูกบามันแดง
โคมลูกตัวผู้ แม่ในสูงอยู่ประมาณ130ฮอดบ่ครับตัวนี้
130บวก
130บวกเครื่องดำลูกตัวผู้ แม่เพิ่นเป็นจังไดครับทับสมไป
แม่เพิ่นได้3 รอบ4 รอบเลยนะครับที่ได้2 เดือนละจุ
3-4 รอบประมาณ2 เดือนไอ้ ลูกตัวผู้แล้วก็แม่ทับไว้แล้วทับหยังครับ
ทับโตครับ
ทับโตเนาะ
ครับพ่อพันธุ์
แต่ว่าเขาก็บ่ทันตรวจ
แม่นครับ
ครับเอา
บ่ประกันเพราะว่าเฮาบ่ได้ตรวจท้อง
ครับไปรุ่นเราครับพี่น้อง
จากที่30,000ครับแม่ลูกนี่
30,000เนาะ
ครับมามัน
สูงดีครับแม่130บวก
โอ้
เนื้อตัวผิวพรรณถือว่าสดใสครับแม่ ก็ได้รุ่นครับผสมตัวไว้
ครับ
หางยาวครับ ลูกตัวผู้ผสมไปแล้วเปิดอยู่
30,000ครับผม
30,000ก็ต่อได้นะครับเนาะ
ครับคุยกันได้ครับ
ครับผม
ผมนี่ครับอันนี้
แล้วก็ด้านซ้ายมือผมครับลูกตัวผู้คือกัน
ลูกแรกครับ
ลูกแรกลูกตัวผู้
ลูกมันกินนมมันเลยจ้อย
นี่ครับลูกตัวผู้รอครับโครงสร้างใช้ได้อยู่ลูกตัวผู้เพิ่น
จากที่ 23,000
23,000
23 เนี่ยลูก
ครับ แม่นี่สูงประมาณ130บวกคือกันเครื่องดำ
ครับ
บ่มีตำหนิหยังนะครับเนาะ
บ่มีครับบ่มีแต่ตำนี้แต่ตำนี้คือจอยครับ
ครับ ตกน้ำเลี้ยงเนาะครับเนาะเจ้าของดูแลบ่ดีแน่แล้วก็ ลูกกินนมแน่ช่วงนี้บ่ว่าไผแล้วครับ อากาศแห้งแล้งบ่มีหญ้าให้เลี้ยง ลูกได้ลูกแรกนะครับเด้อตัวนี้พี่น้องยัง ถ้าเอาไปฉีดยูกฉีดยาอัดอาหารให้ซอไซขึ้นมาที่เป็นตะเบิงอยู่ครับงัวคมนี่ เปิดอยู่เท่าไหร่ก็ครับ
23
23เนาะ
ครับผม
โอ้จะมันเป็นตะฟังครับพี่น้อง
คุยได้ต่อได้อีกอยู่ด้วยครับเด้อ
ครับผมเอาเบอร์โทรครับผม
083
083
535
535
9892
หอยไผ่วานอนเนาะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับผมทั้งงัวทั้งไฟครับจัดมาฝากพี่น้อง
ครับผม
ฝากหอยไผ่ครับสอบถามเพิ่มเติมมาครับพี่น้อง เอาคือเอาขึ้นรถไว้ล่ะ
ไว้หมูมันไปเดี๋ยวเด้ หมูมันไปก็เอาขึ้นรถต้นบ่ได้สวนเข้าญาติมันแล่น
อ่ะ นางน้อยสูงอยู่โอ้ยมันอยู่ในรถเนาะสิประมาณเมตรซาวเนาะครับเนาะ
เม็ดซาว เออเม็ดซาว
นางน้อยครับพี่น้องเอ้า
สายที่โก สายที่โกน
โอ้ หุ่นวายสายผงเถอะเนาะ
โอ้ก็ธรรมดา แล้วเล่นเล็กน้อยแยกแม่ไว้
งอมตื่น ตื่นในหอยเสียงดัง
แม่แยกลูกกันเนี่ย
โอ้ ย แม่นางน้อย สายนิโกนี่คือสายหยัง
สายนิโก
มูล่าบ่หรือหยังเหรอ มูล่าเนาะ ครับ สูงประมาณ 120 ครับพี่น้อง
8 เดือน 9 เดือน
อายุ 8-9 เดือน โอ้ หางจับดีอยู่พี่น้อง
หางใหญ่
หางยาว
โค้งใหญ่ โค้งใหญ่
เปิดอยู่เท่าไหร่แม่นางน้อยเฮา
17,500 ครับผม
17
17,500
500
เออ ส่ง 50 โลเด้อ
ครับ ต่อได้อยู่เนาะ
ต่อได้นิดหน่อย
ครับ 0653166503 0653166503 มาต่อเอาแล้วก็ 50 กิโลส่งฟรี อ่ะ ขอบคุณครับผม ฝากนางน้อยพ่อบุญชูพี่น้อง
นางน้อย
อ๋อ 2 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย แดดบ่ออกครับมื้อนี้ แสงสีบ่ปานใดครับ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ ณ ที่นี้เด้อพี่น้องเอ้ย
การดับเลยหั่นน่ะ
สายๆ ออกมาอาจจะมีฝนตกครับมื้อนี้ ก็ระมัดระวังเฟืองเด้อพี่น้อง หาแนวปิดแนวปกเด้อครับผม เอา สำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม ทั้งตลาดโคกระบือบ้านนางัวครับพี่น้อง ทุกวันอาทิตย์ครับ มาพบมาพ้อกันได้ เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ